เนี่ยเสียง
แล้วพี่เข้าใจอย่างว่าลำโพง bookshelf ยุโรปทำไมมัน ตัวเท่ากล่องทำไมราคาเป็นแสน
เออ
นี่แหละ feel นี้เลย
เออ
feel นี้เลย
เออ ต้องให้มาฟังที่ร้านนะต้องให้มาฟังที่ร้านนะท่านผู้ชม ก็แนะนำเลยต้องมา
พี่บอก FC พี่ด้วยแล้วกันว่ามันจริงเปล่าที่ผมขายอยู่เนี่ย แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่าเครื่องและลำโพงต้องสมบูรณ์นะ
อืม
มือสองต้องสมบูรณ์
อืม คำว่ามือสองมันก็มีหลายหลายระดับ
ผมบอกให้เลย ถูกต้องครับพี่
เออ
ความสมบูรณ์เนี่ยมันต้องมาก่อนเลย
อืมแล้วจะได้คุณภาพเสียงที่ดีอืมสวยกิ๊บเลย
เนี่ยก็แบบนี่แหละแบบที่ผมขายอยู่เนี่ย
อืม ครับ
แรงบันดาลใจผมคือตัวนี้เลยแรงบันดาลใจผมตัวเนี้ย ไม่ใช่ B&W นะผมบอกรู้ด้วย
อืม
B&W ไม่ใช่แรงบันดาลใจผมนะแรงบันดาลใจผมคือตัวนี้นะครับ
โอ้โห ครับ
ดาลี่ยี่ห้อเนี้ย เนี่ยครับเดี๋ยวดูนะ ผมจะให้ดูYouTube นิดนึง เนี่ยพี่ดูเลย นี่แหละคือเนี่ยพี่ดูดิ ตู้แบบเนี้ยอ่ะพี่ดูดิสูงคืบเดียวเนี่ยดอก4
ครับ
นิ้วครึ่งหมดเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยคู่70,000 กว่าบาท 80,000เนี่ย ถ้าตัวใหญ่ๆมันไม่ต้องพูดถึงเลย เป็นแสนหมด แสน 300,000 500,000 800,000
โอ้โหราคา
ใช่ครับดาลี่นะยี่ห้อนี้นะเนี่ยพี่ดูดิมีทุกไซส์ทุกลายเลยไหมทุกสีเลยไหมเนี่ยนี่คือลำโพงดาลี่เดี๋ยวจะให้ดู
ครับ อืม
ดู YouTube นิดนึงนะ นี่นี่น่าจะเป็น YouTube อ่ะเดี๋ยว สูงมันสูงประมาณคืบกว่านี่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมดูเนี่ยเห็นไหมมันติดอยู่อย่างเงี้ย
ครับเออ
เห็นไหมก็คือตู้เล็กอ่ะ
ตู้
ไม่ใช่ตู้ใหญ่นะตู้เท่านี้
ตู้ไม่ใหญ่มากอืม
แต่ตู้เท่านี้ ผมให้พี่ดูราคาแล้วเนี่ยเพื่อนผมส่งมาให้จากญี่ปุ่น ผมอยากจะเก็บเนี่ยมันไม่มีมาไงมันไม่มีมานี่ อ่ะ ดูมาดูกันเนี่ย เยอะมากครับพี่
โอ้
คือ แบรนด์นี้ประเทศไทยมีขาย คู่กับแนทอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้มี
ครับ
สุดยอดผมแนะนำเลยลูกค้า เนี่ยเห็นไหมดูดิตัวเท่านี้
อืมตัวไม่ใหญ่มากนะ
ใช่ครับ เนี่ยรุ่นใหญ่ๆมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย รุ่นใหญ่ๆมันโอ้โหมันเยอะอันดับหนึ่งของยุโรปอ่ะพูดง่ายยี่ห้อเนี้ย
อืม
อันดับหนึ่งของยุโรป ตัวเล็กนิดเดียวแต่เสียงนี่แหละเสียงแบบนี้แหละแบบที่ผมบอก
อืมครับ
แบบที่ผมบอก นี่ให้ดูนี้ นี่ไงเห็นไหม เห็นไหมฮะเน
เออี่
ยคือนี่แหละสไตล์ที่ผมขายอยู่เนี่ย
โอ้สไตล์ที่เราขายก็คือแบบแรงบันดาลใจจากนี่เลยนะเนี่ย
นี่แหละ จากนี้เลย
เออแล้วมันก็สวยนะผมว่ามัน
แล้วเสียงฟังสบายหูไหมล่ะพี่ฟังดูดิฟังดีไหมล่ะ
เออใช่ใช่ เมื่อกี้ได้ฟังเสียงแล้วเสียงสุดเสียงดีมากอะคือเสียงมัน เหมาะที่จะฟังในห้องอะ
แต่มันจับต้องยากเพราะมันแพงมาก <laughs> เพราะมันแพงมาก
เออ
ถูกไหมครับ
ครับผม
เนี่ยที่ผมขายอยู่ก็นี่แหละแบบนี้แหละเป็นแรงบันดาลใจ
นี่
แต่พวกแบรนด์ญี่ปุ่นมันจับต้องได้แล้วไงเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ สวย
อืมอย่างแบรนด์ดังๆมันก็จะหลากหลายหลายเงินกว่านี้
สไตล์ของมันก็สไตล์นี้แหละ
อ๋อ
แต่พวกนี้ใหม่ๆมันก็หมื่นกว่า20,000 กว่าบาทหมดนะ
โอ้โหก็ไม่เบานะถ้าหมื่นสองหมื่นเนี่ย
ไอ้ลำโพงย่อออนเกียวเนี่ยผมเคยได้มานะ
ครับ
ราคาเป็นแสนยังมีเลยนะ
โอ้โห
ตู้เท่านี้ตู้ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งราคาเป็นแสนยังมีเลยนะเป็นของใหม่อ่ะ
ครับ อืม
ตอนหมายถึงตอนเป็นของใหม่ผมเอาขาย20,000 กว่าบาท
ครับ โอ้โห
รุ่น limited มันส่งขายทางประเทศอังกฤษเยอะมากเลยไง
โอ้ครับผม
นี่แหละ
นะครับ
เดี๋ยวผมต่อไอ้นี้อยู่เดี๋ยวพี่ฟังนะ
เออเดี๋ยวลองฟังอีกสัก
ผมฟังไอ้นี่ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ
วันนี้ก็เลยได้มาคุยเรื่อง หลายหลายเรื่องเลยทั้งเรื่องของมือสองของคอมเมนต์นะวันนี้นะ <laughs> แล้วก็ได้มาเจอลูกค้าด้วย
<laughs> แต่ก็เข้าใจอยู่หรอกเขาไม่ได้ เล่นต่อเนื่องบางคนก็
เออ
บางคนเขามีแล้วเขามี Integrate รุ่นเก่าอยู่เขาใช้อยู่เขาคิดว่าโอเคแล้วไง
อืม อืม
ใช่ ก็เข้าใจอยู่หรอกก็บางคนก็ชอบก็ว่ากันไปไม่นี่หรอก คนที่ชอบก็ชอบไปแล้วกันไม่ได้ว่า <laughs> เดี๋ยวผมเปิดดูYouTube ให้ดูนะติดลิขสิทธิ์แน่เลย น่าจะถ่ายไม่ได้
เนี่ยจะเปิดอันตัวไหนเดี๋ยวผมปิดก่อน วันนี้ลองแอมใหญ่นะครับแอมใหญ่แล้วก็ลำโพงตัวเล็กนะ
ครับผม
จะได้รู้ว่ามัน เข้ากันยังไงกับแอมใหญ่ไม่จำเป็นต้อง
อ่า
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย
อืมโอ้เสียงถึง
ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
เสียงออกดีมากเลย
ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแทนอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอ อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิกก็งามตามมหา
เสียงเยี่ยมเลย
เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ
เสียงดีมากเกียร์เสียงดี
นิมนต์เหรียญชนะ
สุดยอดไหม
สุดยอด
จนขึ้นคอ
สุดยอดสุดยอด
สวมเหรียญพันล้าน
ทุกครั้งลองแต่แอมเล็กๆใช่ไหม
ที่ข้อมือขวา
เออ ทุก ครั้งเราลองแต่ตัวเล็กตอนนี้ตัวใหญ่
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
เนี่ย ฮะ
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้าง
อืม
ต่อตัวรับบลูทูธ
ให้สม
อืม
คำว่า
เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ
ศิษย์หลวงพ่อรวย
เสียงไม่แตกเลย
เออ
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
เสียงดี เสียงดีมากเฮีย
สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสูงฐานะที่ยังล้มปู
สุดยอด
พ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
อืม
เหลือๆไหม
เออเรือเลย แบบ
แล้วเวลาเบาพี่สังเกตดิมันยังเพาะใส
อืม
เวลาเบามันยังใสชัดอยู่เลย
เวลาเราเบามันก็ยังฟังได้ feel
ใช่แต่ถ้าลำโพงใหญ่อะลำโพงวินเทจรุ่นเก่าเวลาเบาแล้วเสียงมันทึบ
อืม อืม เสียงมันจะแบบ ทึบลงไปเลยใช่ไหม
อ่า
ความแตกต่างจากลำโพงใหญ่กับลำโพงเล็กเนี่ย เนี่ยเสียง
แล้วพี่เข้าใจอย่างว่าลำโพง bookshelf ยุโรปทำไมมัน ตัวเท่ากล่องทำไมราคาเป็นแสน
เออ
นี่แหละ feel นี้เลย
เออ
feel นี้เลย
เออ ต้องให้มาฟังที่ร้านนะต้องให้มาฟังที่ร้านนะท่านผู้ชม ก็แนะนำเลยต้องมา
ตั้งนะโมสามจบ
พี่บอก FC พี่ด้วยแล้วกันว่ามันจริงเปล่าที่ผมขายอยู่เนี่ย
ต่อด้วยคาถา
แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่าเครื่องและลำโพงต้องสมบูรณ์นะ
ชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้น
อืม
มือสองต้องสมบูรณ์
สวมเหรียญพันล้าน
อืม
ผมบอกให้เลย
คำว่ามือสองมันก็มีหลายหลายระดับ
ข้อ
ถูกต้องครับพี่
เออ
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วย
ความสมบูรณ์เนี่ยมันต้องมาก่อนเลย
อืมแล้วจะได้คุณภาพเสียงที่ดี
ดล คนเมตตา
ใช่ครับ
เออ
ให้ลูกได้
นะ
นี่แหละ
รวยกับเขาบ้างนะ
เออ
แล้วก็การใช้งานแหล่งสัญญาณที่มาต่อให้มัน
ให้สมคำว่า หลวงพ่อร
เออ
อ่ะออกหลุด เนี่ย
ครับ
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา สิ่งที่เคยผิด
เสียงดี
แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนก
เออ เออ็เสียงมันคือมันฟินแบบ
ให้ช่วย บาปที่ใครท
ฟังในห้องเบาๆเย็นๆนี่สบายเลย
ในบ้านกว้างๆนี่แหละมันคุมไปได้หมดพี่เมธ
คุมไปได้หมดเลยอ่ะ
นี่ขนาดเนี่ยเบาลงยังเรายังหนวกหูกันแล้ว
เออ
ำขอ
เนี่ย
ใช่ใช่
เปิดดังมากๆแต่
โปรดช่วย นำ
เหตุผลของลำโพง bookshelf ที่ก็ทำมาเขาให้พี่ฟังสบาย
ครับ ไม่เน้นเปิดให้โบกเวก
เปิดดังมันก็เปิดได้แต่เราหนวกหูไงในบ้านน่ะ
ใช่เรา ฟังเบา
เขาจะฟังแบบนี้เวลาเบาแล้วเสียง
ๆอืม
กีตาร์เสียงนักร้องร้องเพลงยังใสชัดอยู่
เสียงมันจะดังอยู่ข้าง อืมครับผม นะครับ
นี่แหละครับ
อันนี้ตัวอย่างของเสียงนะ <laughs> โห วันนี้ยาวนานนะวัน
คือสิ่งที่ผมพูดน่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าผมได้แต่พูดแต่พี่ได้เห็นได้ยินเสียง
อืม ใช่ใช่
ว่ามันจริงหรือเปล่า
อืมเพราะว่าบางอย่างเราก็คุยกันนอกรอบก็มีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าบาง โอ้อันนี้น่าจะ
เนี่ย
อันนี้น่าจะติด
อ่ะติด เนี่ย
<laughs> เพราะว่าบางอย่างมันก็ไม่ได้คุยออกในคลิปก็มีนะเฮียนะ
เพลงแล้วก็เพลงที่เปิดด้วยมันติดลิขสิทธิ์ออกคลิปไม่ได้
ครับ ครับอืม
ถูกปะล่ะ
อืม
นอกจากเพลงกากๆที่ไม่ติดลิขสิทธิ์มันก็ไปพอไปเปิดพี่ก็ฟังว่าเสียงไม่ดีหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่
เออ อืม
เพราะเพลงมันห่วยแตก
จริงๆแล้วเราจริงๆแล้วเราขายเหมือนกันเขาเพราะบางคนก็เห็นเราคุยกันมีแต่คุยกันก็มีบางคนไม่ได้บอกคุยกัน
ครับ
คือไม่ขายของเหรออะไรเงี้ย
ใช่
คือการให้ความรู้แต่คนชอบเยอะ
คือที่พี่มาถ่ายเนี่ย
เออ
ผมจะบอกให้ฟังนะ จริงๆอ่ะจุดเป้าหมายจุดประสงค์คือนำเสนอร้านค้าไม่ได้รีวิวสินค้านะ
ใช่ใช่ผมเหมือน
ไม่ใช่รีวิวสินค้านะ
มาแนะนำเหมือนมาแนะนำให้ลูกค้า
มาแนะนำสถานที่ว่ามีตรงนี้มีแหล่งแบบนี้มีสินค้าประเภทนี้
เออ ใช่ใช่ ใช่
คุณภาพอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เพราะว่าผมเองก็ไม่มีความรู้ที่จะไปชี้แนะว่าอันนี้อันนี้อันนี้
ใช่ครับ
ละเอียดขนาดนั้นเอาจริง
อย่าง กับถ้าผมจะรีวิว
เออ
ถ้าเป็นการรีวิวเนี่ยแต่ละเครื่องเนี่ยมันไม่ใช่ แป๊บเดียวหรอกมันต้องเป็นชั่วโมงชั่วโมงแน่เลย
<laughs> ใช่ใช่ นั่นแหละ
ถ้าเป็นการรีวิวนะไม่ใช่เป็นการรีวิว
อืม อืม
เป็นการนำเสนอร้านค้าว่าของผมมีสินค้าประเภทนี้คุณภาพดี
อืม อืม
สินค้าคัดเอามาขาย
ครับอืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็มีการแบบเสนอแนะความรู้ด้วย
ใช่
ให้เข้าใจว่าการใช้งานมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่คนอ่ะชอบคนชอบเพราะว่าเออดูเราแบบเหมือนให้ความจริงใจกับลูกค้า
ใช่ ก็ผมพูดจากประสบการณ์ผมก็บอกไปหลายครั้งแล้ว
เราเน้นอยากให้ลูกค้าไปฟังให้มันได้คุณภาพเลย
ใช่ผมต้องการให้เป็นเช่นนั้น
เออเนาะ
ถูกไหมครับ
เออเราก็รู้สึกดีด้วยใช่ไหมถ้าลูกค้าไปแล้วปลื้ม
แน่นอนที่สุดแหละเวลาลูกค้าเอาไปใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพใช้งานได้ครบสมบูรณ์ระบบเสียงออกมาดีเงี้ยเหมือนที่ผมตอนลองเงี้ย
เออ อืม เออเออ
ถูกปะล่ะที่ผมลองก็เพลงตลาดบางทีก็ฟังแผ่นซีดีแผ่นก๊อปแผ่น write อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เออเออ
ถูกปะล่ะ
เออ
แผ่นก๊อปแผ่น write อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เพลงผมก็เลือกเพลงที่มันมีคุณภาพเพลงลูกทุ่งก็บันทึกเสียงดีๆ
อืม อืมเสียงมันก็จะออกทุก
ถูกปะล่ะ อ่า
ทุกเกตทุกเม็ดเลย
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ย ก็
เออ
คืออย่างเงี้ย ใช่ไหมเครื่องเสียงอ่ะเนี่ยเครื่องเสียงดีอ่ะเนี่ยไม่มีแหล่งสัญญาณมาเปิดก็ไม่มีเสียงไง
ใช่ อืม
แต่แหล่งสัญญาณพี่ก็ต้อง เพลงที่ดีที่มีคุณภาพ
ครับ
ถูกไหมครับ ใช่ไหมเนี่ยการใช้งานผมก็ลองให้ดูแล้ว
<laughs> ครับ
อย่างกับเพลงนี่เดี๋ยวให้ฟังเพลงแจ๊ส เพลงคันที่เพลงคันที่มันก็ติดลิขสิทธิ์เหมือนกันนะ
ติดสิครับพวก
เดี๋ยว
บางทีดนตรีที่เป็นแค่บรรเลงก็ติดนะ
บรรเลงก็มีติดอ่ะใช่ใช่
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่เนี่ยสันต
หลายอย่างคือเขาก็อย่างว่าบางทีมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
ิ อย่างเงี้ยติดแน่นอนนะ
มันเป็น ลิขสิทธิ์ของ
เพราะ YouTube มันเป็นลิขสิทธิ์หมดแหละทุกอย่าง
เพราะว่าเขาเป็นคนคิดเพลงไงเขาก็ไม่อนุญาตให้เราเอาไปทำมาหากินอะไรเงี้ย
ก็คือเป็นการค้า
<laughs> ใช่ มันก็เป็นเขาเรียกอะไรอะจดลิขสิทธิ์สมองตัวเองนั่นแหละ
เป็นการค้า ใช่ครับเป็นการค้าไง
ครับผม
เนี่ยที่ผมชอบอยู่ก็เพลงพวก นี่น่าจะได้ป่าวะ เนี่ยเพลงไทยก็ต้องมีคุณภาพดูดิ
อันนี้
เพลงเนี่ยเครื่องเสียงดีมันก็สะอาดขึ้นมาเลย
คืนนี้ไม่มีเสียงของเธอแล้ว ไม่มีข้อความที่เคยสบตากลาง
สุดยอดนะ
สุดยอด
ดึก
เนี่ย
แต่อันนี้น่าจะติดนะ
ไม่มีมือที่เคยกอดฉันไว้
เดี๋ยว
ใจมันจะทรมานแค่ไหน
ลองดูสักหน่อย
ภาพของเรายังฝังอยู่ในใจ
เออ โอ้เสียงมันออกเดี๋ยวผมลองถ่ายไปเลย
เธอไม่กลับมา
ถ่ายไปเปลี่ยนช่อง
ฉันรู้ดี รูปของเราฉันยังไม่กล้าลบ กลัวว่าถ้าวันหนึ่งเธอหายไปจริงๆ ฉันคงไม่มีแม้แต่เศษความทรงจำให้กอดมันไว้ในคืนที่
เสียงมันใส
เดียวดาย บางครั้งก็เผลอคิดว่าเธอยัง
เสียงมันใสมากเนี่ย
อยู่ แค่หันไปเธอคงยิ้มให้เหมือนเดิมแต่ความจริงโหดร้ายเกินไปเพราะเธอไปแล้วและไม่ย้อนคืนมา ยังรักเธออยู่แต่ฉันต้องลืม แม้ว่าใจมันจะทรมานแค่ไหน ภาพของเรายัง
โอ้เสียง
ต้องลำโพงใหญ่เปล่าไม่
ฝังอยู่ใน
เออไม่จำเป็นเลย
จำเป็นเลย
ใจ
ไม่จำเป็นเลยลำโพง
เธอไม่กลับ
ดีกว่าลำโพงใหญ่ด้วย
เล็กๆก็ได้ เออ
ฉันรู้ดี
เนี่ย
บางครั้งก็เพลอคิดว่าเธอยังอยู่ แค่
เดี๋ยววันนี้เราต้องนำเสนอว่า
เธอคงยิ้มให้
แอมใหญ่ไม่จำเป็นต้องลำโพงใหญ่ก็เสียงคุณภาพ
ความจริง
มันดันรายละเอียดเสียงออกได้ดี
ก็ได้ อืม
แต่ลำโพงต้องมีคุณภาพด้วย
ครับผม
ลำโพงก็มีคุณภาพ
ไม่ย้อนคืน
ดีคุณภาพไม่ดี
อืม
มา
สมมุติผมจะอธิบายให้ฟังลำโพงยี่ห้อหนึ่งเนี่ยมันจะมีรุ่นถูกรุ่นแพงซีรีส์สูงซีรีส์ต่
ครับ อืม
รัก
ำไม่ใช่ว่าสมมติลำโพงยามาฮ่า
ครับ
รุ่นไหนก็จะดีหมดไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ
<laughs> ไม่ใช่
ผมจะบอกให้มันก็จะมีรุ่นดีรุ่นไม่ดี
ไม่เกี่ยวกับ อ๋อมีรุ่นท็อปรุ่นดีรุ่นกลางรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
Onkyo Sony Panasonic ไม่ต้องเอ่ยแบรนด์ฝรั่งแล้วกันเพราะผมไม่ได้ขาย
อืม อืม
อย่าไปยุ่งกับเขา พวกแบรนด์ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ครับ
ลำโพง Denon ลำโพง Onkyo ลำโพงยามาฮ่าลำโพงโซนี่อะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆ
อืม
3-4 อย่าง
อืม
มันก็จะมีรุ่นดีรุ่นไม่ดีแต่ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมีบุคลิกเสียงที่แนวเดียวกัน
อ๋อ
สมมุติลำโพงยามาฮ่า
ครับ
จะรุ่นสูงรุ่นต่ำ บุคลิกเสียงมันก็จะไปทางเดียวกัน
อ๋อ
แม้จะยังรักเธออยู่
ครับ
แต่ถ้าเอามาเทียบระหว่างสมมติ ลำโพง Onkyo กับลำโพงยามาฮ่า
อืม
มันคนละบุคลิกเสียง
อืม
ผมก็บอกได้แค่นี้แหละ
<laughs>
ใช่ไหม
นะครับวันนี้ก็ได้
แต่ว่าเสียงดีเสียงไม่ดีเนี่ย
รักเธออยู่
เดี๋ยวปิดก่อนอะไรเนี่ย
เสียงดีเสียงไม่ดีเนี่ย
ครับ
มันจบที่ตัวเราเองด้วยนะ
โอ้โหเป็นยังไง
คือบางคนน่ะ หูคนเราเนี่ย
อืม
ชอบฟังเบสมาก
อืม
บางคนชอบฟังเบสน้อย
อืม
นี่แหละ ก็ทุกยี่ห้อมันก็ขายได้นี่ไงไม่เห็นหรอ
ใช่ เดี๋ยวนี้คนก็ไม่ได้ชมเยอะนะ
มีลูกค้าถามผม บางครั้งนะบางคนน่ะ
ครับ ครับ
ผมจะเล่าให้ฟังลูกค้าบางคนถามผมว่า ส่วนตัวผมเนี่ย คุณว่าเสียงอะไรดี
<laughs> ให้เราตัดสินใจแทนใช่ไหม
ให้ผมให้ถามผมว่าคุณว่าเสียงอะไรดีที่สุด คำว่าดีที่สุดอ่ะผมก็ตอบไปว่าก็อยู่ที่พี่แหละ มันไม่ได้อยู่ที่ผม
เออ เขาคล้ายๆว่าจะให้ตัดสินใจให้ประมาณนี้มั่ง
เข้าใจไหม แต่ถ้าตัดสินใจให้คุณก็ต้องมาดูมาลองฟังที่ร้านด้วย
อ๋ออืมครับอืม
ใช่ป่ะแต่จะให้ผมบอกว่าอันนู้นดีอันนี้ดีอ่ะ
อืม
ถ้าผมบอกไป
เดี๋ยวไม่ถูกใจ
ถ้าไม่ถูกใจคุณมาว่าผมว่าหูผมฟังว่าดีอ่ะ ใช่ไหมล่ะแล้วคุณจะมาว่าผมอ่ะคือสินค้าพวกนี้พวกผมพูดอยู่เสมอไงว่าทุกยี่ห้อมันเสียงมันดีหมดแหละ
ใช่ เออ
แต่ว่า คนเรามันชอบฟังเสียงแนวไหนล่ะ
อืม มันอยู่
การรับฟังเสียงของหูคนเรามันไม่เหมือนกัน
มันอยู่ที่หูเราอยู่การตัดสินใจของเราด้วย
ใช่ไหม ใช่ครับ
อืมนั่นแหละ
แต่ว่าเปิดชึ่งมาถ้าคุณฟังแล้วสบายหู
อืม
ใช่ไหมอันนั้นแหละคือเสียงดี
เออ
ไม่ว่าจะเป็นโซนี่พานาโซนิก
ครับ
หรือออนเกียวหรือยามาฮ่าก็แล้วแต่ทั้งหลายทั้งปวง
อืม ครับ
มันขึ้นอยู่กับหูพี่แหละฟังแล้วพี่ชอบ
อืม
ถูกป่ะไอ้ตรงเนี้ย แต่ถ้าถามผมผมชอบอะไรผมมีอยู่ในใจ ผมชอบผมมีอยู่
อ๋อ
ผมมีไม่ใช่ผมไม่มีนะแต่มันผมชอบไง
อ๋อ อืมมันคนละคนมันคนละความชอบนะ
ถูกไหมฮะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
นั่นแหละ
อืม วันนี้ก็โอ้โหคลิปยาวมากแล้วเนี่ยแล้วผมจะตัดต่อยังไงดีเนี่ย
ไม่ต้องไปตัดอารมณ์ไปนั่นนะอันไหนมันติดลิขสิทธิ์ หรืออะไรไม่ติดก็ว่ากันไป
ยาวมากเลยวันนี้
แต่ทั้งหลายทั้งปวงอ่ะผมหาของดีมาขาย
ถ่าย ครับผมนะ
ผมไม่ติดยี่ห้อแล้วก็ไม่ติด
เออ
ไม่อยู่ในอนัตของแบรนด์ไหน
เออเอาให้คุณพรเทพสรุปดีกว่าว่า
ผมพูดได้แค่นี้แหละ
มือสองเนี่ย ความหมายมันเป็นยังไงมือสองอ่ะ
สินค้ามือสองมันก็ถูกไง
เออ
สมมุติตอนมันเป็นของใหม่
มัน
25,000 30,000เนี่ยเรามาขาย
อ่า
4-5 พัน มาขาย 2,000 กว่าบาท
เออ อืม
นี่ไงล่ะ
อืม
แต่ว่า มันต้องสมบูรณ์นะ
<laughs> อันนี้คือสำคัญเลยสมบูรณ์
การเลือกสินค้ามือสองก็ต้องสมบูรณ์
เออ
เสียงต้องสมบูรณ์
ใช่ครับ
คุณภาพต้องสมบูรณ์
อืม
ใช่ไหมมันถึงจะคุ้มเงินของคุณที่คุณตั้งใจไว้ไง
อืม ครับผม
ที่คุณซื้อสินค้ามือสองก็เพราะว่าคุณต้องการของถูก
อืมเพราะว่า คนส่วนมากที่ซื้อมือสองก็คือรู้แล้วว่ามือหนึ่งมันแพงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ก็ต้องการซื้อถูก
อ๋อ
แต่อย่าลืม ข้อคิดเตือนใจว่าถูกมากๆเนี่ยมันดีเนี่ยมันยากนะ
ยากยาก
ถูกมากๆแล้วของดีเนี่ยมันยากนะ
เออมันยากยากใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ถูกป่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
คนญี่ปุ่นเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ย
ครับ
คนญี่ปุ่นเขาก็กินข้าวนะ
อืม <laughs> พูดได้แค่นี้นะ
ผมพูดได้แค่นี้แหละแล้วสินค้าพวกนี้มันมาจากญี่ปุ่นนะมือสองมาจากญี่ปุ่นนะ
<laughs> อืม อืม อืม
มันไม่ได้มาจากบางแคมันไม่ได้มาจาก
เออ
ปทุมธานีมันไม่ได้มาจากนครปฐมนะ
เออ มาจากญี่ปุ่นนะ
มันข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากญี่ปุ่นนะ
เออแล้วมันมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกว่า
พี่อย่าลืม
มันเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าอะไรเงี้ยเอา
ครับ
เราจะตอบยังไงดีมีคนถามนะในคอมเมนต์นะ
ก็ไม่มีอะไรมากเลยพี่ก็อย่ามาซื้อขยะ พี่เข้าไปเซ็นทรัลน่ะพี่
ไปเอาของใหม่เลยใช่ไหม
ครับพี่
แพงมากนะ <laughs> ของใหม่
ไม่รู้แพงหรือเปล่าพี่ก็ไปซื้อของใหม่ๆอ่ะแหละ ใช่ไหมครับ
เออ
พี่ก็ไปซื้อของใหม่ๆของดีๆมีประกัน1ปีอ่ะพี่ไปซื้อแบบนั้นเลยครับ
อืม อืม อืมนะครับ เพราะว่า
อันนั้นเลย
ไอ
อันนั้นเลย
<laughs> นั่นเลยนะ
อันนั้นเลยครับแนะนำ
เออ
ครับ
อันนี้คือวันนี้ได้ความรู้นะวันนี้ได้ความรู้แล้วได้มา
ชัดเจนว่ะตรงไปตรงมาไม่ต้องไปอะไรมากมาย
ฟังเสียงด้วยวันนี้ได้มาฟังเสียงด้วยนะเพราะว่าไม่ค่อยได้แวะมานะครับจริงๆแล้วอยู่ไม่ไกลจากคุณพรเทพนะแต่ว่าคิวไปนั่นไปนี่เยอะ
แล้วก็ สิ่งที่ผมขายเนี่ยผมพูดได้เลยอ่ะ
ครับ
ผมไม่ได้ติดแบรนด์
ใช่
ผมติดของดี
เราไม่เน้นกับแบบหาของที่จะเอาแบรนด์นั้นแบรนด์นี้มาขาย
ถูกต้องครับผมหาของดีผมฟังแล้วดีแล้วผมมาขายแล้วลูกค้ามาฟังเขารู้
เออนั่นอันนั้นคือจุดขายของเรานะ เราไม่ได้เน้นขายแบบว่าไม่ได้ผูกมัดกับแบรนด์ไหนแบรนด์ไหน อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ผมเอาสินค้าที่ดีเสียงดีมีคุณภาพมาขาย
เออ ครับ
ก็คือประมาณนี้แหละ
นะ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่
แต่ว่าโอ้อย่าพูดเลย
เดี๋ยวมีคอมเมนต์นั้นคอมเมนต์นี้อีกเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กัน
อย่าพูดเลย
ผมอ่านหลายคอมเมนต์อยู่บางทีก็ไม่ได้เข้าไปอ่าน <laughs> สำหรับคนรู้กับคนไม่รู้มันก็แตกต่างกันนะ
ผมใช้ประสบการณ์ผมมีประสบการณ์ผมบอกเลยไอ้
เออ
McIntosh Accuphase อะไรแล้วผมเล่นมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
โอ้โห
ผมบอกเล่นแค่นี้แหละ
ไม่อยากจะคุยใช่ไหม
ผมฟังไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
ฟังจนเจ็บหูไปหมดเลยเนี่ย
เห็นมีคนเสนอแบรนด์พวกนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะ
ผมฟังจนเจ็บหูไปหมดเลย
แมคอินทอชอะไรพวกนี้นะ โอเคครับเฮียวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณนะครับเฮียวันนี้ขอบคุณ
ครับผม
ยาวเลยคลิปเดี๋ยว
แล้วผมจะบอกอะไรอย่างนะแฟน
อะไร
McIntosh นะ
เออ
แบรนด์ high-end น่ะ
เออมันมีคนมาคอมเมนต์อยู่
ผมใช้คำว่าแบรนด์ high-end นะ
นะครับ
ผมไม่ได้ขาย
อืม
ถ้าจะซื้อแบรนด์ high-end น่ะ
อืม
ผมแนะนำไปซื้อแบรนด์ high-end ของยุโรปแทบทุกประเทศเลยเหนือกว่าอเมริกา
อืม <laughs> อันนี้ทิ้งท้ายนะ <laughs> โอเคเนี่ยขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณมากเนี่ยขอบคุณนะครับ